ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน นี่ภาพปีห้า
ใช่ครับ
โอ้
ก็ยังเก็บอยู่เนี่ยครับ
ตาย ขนลุกเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เหลือแค่นี้เองเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วมีอะไรอีกครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชม โอ้ อันนั้นผมถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายรายละเอียดเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือตะกรุด
ตะกรุดโทนครับ
ตะกรุดโทนนะครับ
เนื้อเงินครับ
เนื้อเงิน อ๋อ
ครับ
ที่หลวงพ่อคมปลูกเสกแล้วก็จาน
ใช่ครับ ท่านลงจานให้ด้วยครับ
อ่าครับ
สิบเจ็ดดอกครับต่อ
แล้วเนี่ย
อันนี้เบี้ยแก้ครับ
มีแก้หลวงพ่อคม
ใช่ครับเบี้ยเล็ก
โอ้นี่พี่เล็กนะ ประสบการณ์เป็นไงสำหรับตะกรุด
ค่าของผมเองก็แคล้วคลาดนะครับครับ
มีเป็นเป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้สักนิดนะครับ
ก็เหมือนว่า ก็เหมือนว่าว่ามันต้องโดนหนักจะจากหนักเป็นเบา อย่างเงี้ยครับว่ามันต้องคว่ำแน่อะไรเงี้ยก็ไม่คว่ำอะไรเงี้ยแต่เจ็บนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ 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 แคล้วคลาดไป
แคล้วคลาดไป
นะครับท่านทำนี่พี่ทำเองหรือว่าท่านทำไหม
หลวงตาทำครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
โอ้สิบเจ็ดดอกไม่ต้องไปหาตอนนี้
ครับ ครับ ไม่ต้องไปหาครับ หาครับ
<laughs> ไม่มีแล้วนะครับ
ครับ
พี่อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อมาตลอด
ก็ประมาณปีห้าสามครับ
โอ้โหเก่าใครเพื่อนแล้วมั้งเนี่ย
ประมาณเนี้ยครับ ไม่ไม่เก่าครับ <laughs> มีอีกครับครับมีครับ
ไม่เก่ามีเก่ากว่านี้ นะครับ
ครับ
มีมีคนสร้างอีกอีกไหมเนี่ย
ก็ก็ยังมีอีกเยอะ
ที่ผมยังไม่สัมภาษณ์เนี่ย
ตอนนี้มีเป็นร้อยรุ่นนะครับ
โอ้
ร้อยรุ่นนะครับ
ที่ที่จะไม่ให้สัมภาษณ์มีอีกเยอะไหม
มีเยอะครับอืม
<laughs> วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเรื่องดีทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ว พี่หนึ่งอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อ ธรรมะอะไรได้
ก็เหรอครับก็ทำดีครับทำ ก็เหรอครับก็ทำดีครับทำดีได้ดี
ท่านสอนไว้เลยนะ
ครับ ใช่ครับหลักๆไว้เลยครับ
ทำดีได้ดี
ครับ
ง่ายๆ
ง่ายๆ
นะครับ
อย่าไปยึดติดอะไรมากมาย
อย่าไปยึดติดอะไรบ้างนะครับขอให้ทำดีแล้วก็จะได้ดี
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ฝากผู้ชมรายการของเราที่ได้ชม ที่หนึ่งให้สัมภาษณ์ไปแล้วรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ เอ่อเหรียญเหรียญอาร์มเหรียญเสมานะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ว่า บารมีของหลวงพ่ออาคม
ก็ยังไงดีอ่ะอืม
ให้เขามาเที่ยว ให้เขามากราบ
ก็
หรือให้เขาทำอะไรยังไง
ครับ ก็ลองมาสักการะท่านนะครับมาไหว้สรีระท่านนะครับที่วัดยายร่มที่กุฏิแอร์ห้องสมุดนะครับ
อ๋อนี่
มาขอพรบารมีท่านนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องดีๆนะครับ ง่ายๆไม่นานนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านไปเจอที่ไหนนะครับ ผ้ายันของหลวงพ่ออาคมนะครับ นับว่าโชคดีนะ
ครับ
มีแค่ สองพัน ผืนเองนะนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปที่ปากใต้ใช่ปะ
ประมาณห้าร้อยหกร้อยผืนนะครับ
ห้าหกร้อยผืนนะครับ นี่ขอบพระคุณ เอ่อพี่หนึ่งมากๆเลยนะครับ